สวัสดีครับโอ้ เฮีย เฮียจอย เบื่อย อุ้ย คุณนะขอพ่อ มีไก่ให้กินอีกสักทีไหม พ่อจ้าเอาบ่เมื่อไม่ได้กินอ่ะ ได้กินครบได้กินครบ มันมันเล่นเล่นบักคุกกดดันพอเลย พ่อจ้าพ่อจ้า เห็นความน่ารักหนูไหม เด็กหญิงชีต้าเดี๋ยวพอแล้วไง เมื่อมาแล้วเมื่อเมื่อ มีอีกไหมจ้า อยากกินอกไก่จังเลย อกไก่ชิ้นโตๆหอมๆ งั้นหนูกินฮอทดอกแดงเลยนะใช่ไหม พอไม่ให้หนูหนูกินฮอทดอกแดงเลยนะ <laughs> เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ อกไก่ทุกวัน กินอย่างกะ โดนปล้นใช่ไหมพี่เมอร์ กับโจรปล้นเลยกินอ่ะ กินนะก็กินกินก็กินเก่งกินก็กินเก่งกินเก่งๆก็กิน อืม ไป ใช่ไหมพี่เมอร์กินเก่งไหมมานะตามเขา ชิด้าทำอะไรคะ พี่เมอร์ทำไม หน้าตาเธอเป็นอย่างนั้นนะ พอทำกับข้าวให้กินแล้ววันเนี้ย พ่อเป็นพ่อครัวให้เลย กินให้หมดเลยนะวันเนี้ย ติดติดสัตว์ มันติดสัตว์จะได้สิกิน ข้าวหมดเนาะบัดนี้เนาะปุ่นนะเพิ่นเพิ่นเอาลูกบอลไปสองอันแล้วนะของเพิ่นนะ <laughs> เคียงคู่กันเลย ช่วงนี้ซัมเมอร์ติดสัตว์นะคะ อ๋อเมื่อ หางมักลาบ่นี่ เกงแม่เปียกแล้วอ่ะ เจชี เจชีมาเตรียมตัวกินข้าวมาลูกมาดู ดูดู นะบ่เอาลูกบอลมาบ่ เอาลูกบอลบ่ ฮึฮึ ฮึฮึชัมเมอร์เอ้ยจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บโอ้ยตัวบักใหญ่เลยนี่หวะ ลูกผู้ใดวะ อ่ะ มนโอกโลกอยู่ ไปบอกพี่ๆเขาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับอืมเมื่อไปก่อนนะพี่เมื่อจะรอกินข้าวนะครับพี่เมื่อจะรอกินข้าวแล้วนะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับอ่า